กันดารวิถีบทที่สามสิบหก หัวหน้าครอบครัวแห่งตระกูลคนกิเลอาด บุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเส ตระกูลพงศ์พันธุ์โยเซฟเข้ามาใกล้ และพูดต่อโมเสสและต่อประมุข คือบรรดาหัวหน้าตระกูลคนอิสราเอล เขาพูดว่า พระเจ้าได้บัญชาเจ้านายของข้าพเจ้าให้จับฉลากยกแผ่นดินให้เป็นมรดก แก่คนอิสราเอล และเจ้านายของข้าพเจ้าได้รับบัญชาจากพระเจ้า ให้ยกมรดกของเสโลเฟหัด พี่น้องของเราแก่บุตรีของเขา ถ้าเธอทั้งหลายแต่งงานกับบุตรทั้งหลายของคนอิสราเอลเผ่าอื่นแล้ว ส่วนมรดกของเขาจะถูกยกไปจากมรดกของบรรพบุรุษของเรา เพิ่มให้กับมรดกของคนเผ่าที่เธอไปอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นจึงเป็นการที่นำมรดกไปจากส่วนที่เป็นของเรา และเมื่อถึงปีเสียงเขาสัตว์ของคนอิสราเอล มรดกที่เป็นส่วนของเธอก็จะถูกยก ไปเพิ่มเข้ากับส่วนของเผ่าที่เธอไปอยู่ด้วย จึงเป็นการที่นำส่วนมรดกของเธอไปจากส่วนมรดกของเผ่าบิดาของเรา และโมเสสบัญชาคนอิสราเอลตามพระดำรัสของพระเจ้าว่า เผ่าคนโยเซฟพูดถูกต้องแล้ว นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาเกี่ยวกับบุตรีของเสโลเฟหัด ซึ่งว่า จงให้เธอแต่งงานกับใครที่เธอพอใจ แต่เธอต้องแต่งงานกับคนภายในตระกูลเผ่าบิดาของเธอ ดังนี้แหละส่วนมรดกของคนอิสราเอล จะไม่ถูกโยกย้ายจากเผ่าหนึ่งไปให้อีกเผ่าหนึ่ง คนอิสราเอลทุกคนต้องอยู่ในที่ มรดกแห่งเผ่าบรรพบุรุษของตน และบุตรีทุกคนผู้รับกรรมสิทธิ์มรดกในเผ่าคนอิสราเอลเผ่าใด ให้เป็นภรรยาของคนใดคนหนึ่งในตระกูลเผ่าบิดาของตน เพื่อคนอิสราเอลทุกคนจะถือกรรมสิทธิ์มรดกของบิดาของเขา ดังนั้นจะไม่มีมรดกที่ถูกโยกย้าย จากเผ่าหนึ่งไปยังอีกเผ่าหนึ่ง เพราะว่าคนอิสราเอลแต่ละเผ่า ควรคงอยู่ในที่มรดกของตน พระเจ้าทรงบัญชาโมเสสอย่างไร บุตรีทั้งหลายของเสโลเฟหัดก็กระทำอย่างนั้น เพราะว่ามารา ทีรซา โฮกรา มิลคา และโนอาบุตรีของเสโลเฟหัด ได้แต่งงานกับบุตรทั้งหลายของพี่น้องแห่งบิดาของตน เธอได้แต่งงานกับตระกูลมนัสเสบุตรของโยเซฟ และส่วนมรดกของเธอก็คงอยู่ในเผ่าแห่งตระกูลบิดาของเธอ ข้อความเหล่านี้เป็นบทบัญญัติและกฎหมาย ซึ่งพระเจ้าได้ทรงบัญชาทางโมเสสแก่คนอิสราเอล ณ ทุ่งราบแห่งโมอับริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค นะครับก็ พระธรรมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว เล่าที่ไปที่มานิดนึงพี่น้องบางคนน่าจะไม่ได้อ่านกับพวกเราในก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นเหตุการณ์ที่ ก่อนที่จะเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาเนี่ยพระเจ้าก็ ให้โมเสสและก็บรรดาประมุขผู้นำเผ่าอิสราเอลเนี่ยมาจับฉลาก แบ่งปันกันว่า เผ่าไหนจะได้ดินแดนตรงไหน แล้วก็แล้วก็มีการ ในแต่ละเผ่าก็มีการจับฉลากกันนะว่าตระกูลไหนจะได้ครอบครอง ที่ตรงไหนอะไรยังไงนะก็มีการจับฉลากกัน ทีนี้ในการจับฉลากนั้นเนี่ย ก็คือโดยปกติเขาก็จะ จับฉลากให้ตามตระกูลของผู้ชายใช่ไหมฮะว่าผู้ชายลูกชายตระกูลนี้บ้านนี้นะทีนี้ มันก็มี ผู้หญิงอยู่นะที่เราอ่านกันนะก็คือ ลูกของของใครนะ อ่า ลูกลูกของเสโลเฟหัดนะที่ได้มาทักท้วงนะ ว่าพ่อเขาเนี่ยเสโลเฟหัดก็เป็นคนหนึ่งในตระกูลนี้แต่ว่า ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะแล้วก็คือในตระกูลเนี่ยเสโลเฟหัดไม่ได้มีลูกชายมีแต่ลูกสาว ทีนี้พอไม่มีลูกชายถ้าถ้าเอาตามหลักดังนั้นก็คือ ผู้ก็จะตระกูลนี้ก็จะไม่ได้แผ่นดินเพราะว่าไม่ได้มีคนส่งคนมาจับฉลากได้ในการเป็นมรดกนะลูกสาวของเซโลเฟหัดก็เลยมาทักท้วงกับโมเสส โมเสสก็นำเรื่องไปกราบทูลกับพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่า ผู้หญิงพวกนี้พูดถูกแล้วนะให้เธอได้มีส่วนในการจับฉลากด้วยที่ดินของเซโลเฟหัดนะครับเพราะว่าก็เป็นส่วนมรดกของตระกูลของเธอ ทีนี้ เราก็จะเห็นว่าในตอนนี้เนี่ย ก็มีการทักท้วงเพิ่มมาจากทางตระกูลมนัสเสเพราะว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ใน เผ่าพันธุ์ของตระกูลมนัสเส เขาก็มีความอ มองไปล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าผู้หญิงเหล่านี้ที่ได้รับมรดกไปเนี่ย ไปแต่งงานกับ ผู้ชายเผ่าอื่น นะ ก็โดยความเข้าใจของเราแหละนะเหมือนก็เหมือนยุคสมัยนี้แหละ ผู้หญิงแต่งงานไปนะก็ ก็ ก็ไปเป็นของทางครอบครัวของผู้ชายนะฮะ ทีนี้ก็เท่ากับว่าทรัพย์สินของผู้หญิงซึ่งสมควรจะตกเป็นของตระกูลเผ่ามนัสเสตามที่เราอ่านเขาก็กลัวเขาก็กังวลว่าถ้าไปแต่งงานกับคนเผ่าอื่นแล้วไอ้ทรัพย์สินตรงนี้เนี่ย มันก็จะต้องกลายไปเป็นของคนตระกูลคนเผ่าอื่นในที่สุดนะแทนที่จะเป็นของคน เผ่ามนัสเสนะครับ นะบทเรียนที่เราได้เห็นก็คือว่า โมเสสเอง ผู้นำเองมีลักษณะหนึ่งนะ คือต้องเป็นคนที่รับฟัง ผู้อื่น นะเขารับฟังการทักท้วงจาก ทั้งเราเห็นว่าเขารับฟังตั้งแต่ตอนที่ผู้หญิงเหล่านี้มาพูดนะเขารับฟังตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งก็คนในตระกูลมนัสเสมาทักท้วงนะ และไม่ใช่แค่โมเสสเราเห็นพระเจ้าของเราเองนี่แหละเป็นพระเจ้าที่รับฟังนะเมื่อเราทักท้วงเมื่อเราร้องทูลพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงฟัง นะครับแล้วสิ่งไหนที่มันถูกมันใช่ พระองค์ก็ว่าตามนั้นพระองค์ก็บอกว่า เราพูดถูกแล้วเธอพูดถูกแล้วเขาพูดถูกแล้วนะครับ นี่คือพระลักษณะ ของพระเจ้าที่ทรงฟังคนของพระองค์นะแล้วถ้าสิ่งใดที่ถูกนะพระองค์ไม่ได้นะคือเราเห็นความ ไม่เหมือนกับมนุษย์นะ ถ้ามนุษย์เนี่ยบางทีเวลามีคนมาทักนะมีคนมาพูด นะแม้แม้แม้บางที สิ่งที่เขาทักท้วงมันจะถูกอะ โดยความเป็นมนุษย์บางทีเขาก็ไม่ยอมรับด้วยนะไม่ฟังด้วยเพราะว่า อะไรไงนะรู้สึกว่าแบบเสียหน้านะเฮ้ยตอนเราพูดไปเนี่ยไม่ได้มีเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมันดูว่าเราไม่รอบคอบเอ้ยมาทักท้วงขัดแย้งกับที่เราที่เราที่เราพูดไปหรือเปล่าในภาพรวมนะ แล้วกลัวว่าในความเป็นคนหลายครั้งเนี่ย ว่าเสียหน้าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยไม่ฟังนะแม้บางทีคำทักท้วงนั้นจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนให้เราเป็นคนที่เราเองต้องเป็นคนที่ เปิดใจที่จะฟังเสียงของผู้อื่นด้วยนะและที่สำคัญก็คือเมื่อเราฟังแล้วเนี่ยเราต้อง เราเห็นเหมือนโมเสสอะเมื่อฟังแล้วโมเสสก็ไม่ได้พึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองเลยนะ โมเสสไม่ได้พึ่งพาความคิดความสามารถของตัวเองเลย แต่ทุกครั้งโมเสสเมื่อฟังแล้วโมเสสก็เอาเข้ามา เช็คกับพระเจ้าเอาเข้ามาทูลถามเอาเข้ามาตรวจสอบกับพระเจ้าว่า เอ๊ะพระเจ้าว่ายังไง ในชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้ามีการทักท้วงเกิดขึ้น เราก็ต้องนำเข้ามาตรวจสอบนำเข้ามาถามกับพระเจ้า นำเข้ามาดูว่าหลักการพระคัมภีร์ว่ายังไง นำเข้ามาทูลถามพระเจ้าที่ให้พระเจ้าเปิดเผยและสำแดงนะเราก็จะมีความเข้าใจและเราก็จะเดินอยู่ใน ในในทางที่มันถูกต้องบนหลักการที่มันถูกต้องนะครับ <coughs> นะเราจะเห็นว่านอกจากการที่โมเสสรับฟังแล้วเราเห็นว่า ผู้หญิงเหล่านี้เองก็เหมือนที่เราอ่านดูว่าก็มีความเชื่อฟังนะ เมื่อมีการทักท้วงเมื่อพระเจ้า แนะนำมาว่าเขาถูกแล้วนะ เราเห็นพระเจ้าก็ให้เสรีภาพในการที่จะเธอจะแต่งงานกับ ใครก็ได้แต่ต้องอยู่ในตระกูลนะของบิดาซึ่ง ซึ่งถามว่าเฮ้ยก็เป็นตัวเลือกที่ว่ามันไม่ได้น้อยนะเพราะตระกูลหนึ่งก็มีกันหลายหมื่นหลายแสนคนนะครับนะเพราะฉะนั้นคือ คือไม่ได้เป็นตัวเลือกที่น้อยแล้วก็เธอเองก็ยินดีที่จะเชื่อฟังนะแล้วก็กระทำตามนะครับในการที่ในการที่ที่ทำสิ่งนั้นนะครับเราก็เห็นว่า อีกภาพหนึ่งนะที่เห็นก็คือว่า สิทธิไอ้สิทธิมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะ เมื่อเมื่อวันนี้เธอมาขอเธอมาอ้างขอสิทธิ์ในแผ่นดิน ของที่ควรจะตกเป็นของบิดาในตระกูลของเธอนะเธอได้รับสิทธิในการครอบครองแผ่นดินนั้น แต่ เธอเองก็มีความรับผิดชอบด้วย ในการที่จะต้อง สงวนแผ่นดินนี้ไว้ที่จะต้องรักษาเอาไว้ให้อยู่ในตระกูลของสิทธิ์ของคนเผ่าเผ่าเผ่าพันธุ์ของเธอนะครับในการสิทธิ์ ตรงนั้นความรับผิดชอบของเธอก็คือเธอจะต้องแต่งงานอยู่กับคนในตระกูลในเผ่ามนัสเสเท่านั้นเพื่อที่แผ่นดินหรือมรดกนี้จะไม่ตกไปเป็นของคนเผ่าอื่นเนี่ย เราก็เป็นภาพที่เห็นว่าเนี่ยเมื่อมีสิทธิ์ เมื่อรับสิทธิ์มา ก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยต่อสิ่งในการที่จะดูแลในการที่จะรักษาในการที่จะ รักษาสิ่งที่ครอบครองไว้หรือว่าในการที่เราจะก็ต้องมีหน้าที่ที่เราจะต้องทำด้วยในการที่เราได้รับสิทธิบางสิ่งบางอย่างนะครับเหมือนวันนี้นะเราบอกว่าเราได้รับสิทธิในการเป็นบุตรของพระเจ้า วันนี้เมื่อเรามีสิทธิ์ในการเป็นบุตรของพระเจ้าเราก็มีความรับผิดชอบในการที่จะดำเนินชีวิตให้สมกับการที่เราเป็นลูกของพระเจ้า นะวันนี้เมื่อพ่อของเราเป็นความสว่าง เราเองก็มีความรับผิดชอบในการที่จะ เป็นลูกของความสว่างจริงๆในการที่จะสำแดงและประพฤติตัวเป็นลูกของความสว่างนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับว่าเมื่อเรา รับสิทธิเมื่อเรารับมรดกอย่างใดอย่างหนึ่งมาจากพระเจ้ารับพระพรมา เราเองก็มี ท่าทีของเรานะเราเองก็ต้องรับผิดชอบเราเองก็ต้องกระทำตัวให้เหมาะสมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรับอย่างเดียวแล้วเราก็ดำเนินชีวิตแบบไหนก็ได้เหมือนผู้หญิงเหล่านี้เมื่อรับสิทธิในการครอบครองมรดกที่ควรเป็นของตระกูลเธอก็มีความรับผิดชอบในการที่จะต้องรักษามรดกนี้ให้อยู่ภายในตระกูลของเธอนะครับนะ เอเมนไหมครับ
อาเมนครับ